ทุกคน Design Your Life วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาข้างนอกอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำเวิร์กช็อปกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ที่ specialist ด้านบุคลิกภาพนะคะ ดูลักษณะใบหน้าเราหรือว่าแบบแต่งหน้ายังไง แต่งชุดยังไงเอ่อเหมาะสมแค่ไหนเพื่อให้เราสามารถแต่งตัวได้อย่างเหมาะสม แล้วก็มีเสน่ห์ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เรียนรู้อะไรบ้างก็เดี๋ยวไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูกิ
เชิญไว้ตรงนี้
ฟนะคะ
สวัสดีค่ะคุณจือ
สวัสดีค่ะ วันนี้สิ่งที่เราจะได้ก็คือได้มาปรึกษาเรื่อง
โอเค personal color analysis ค่ะ ซึ่งเป็น part หนึ่งเขาเรียกว่าเป็น element หนึ่งของเรื่องของการปรับภาพลักษณ์แน่นอน ถ้าตามหลักของการปรับภาพลักษณ์หรือ image development เนี่ยเราจะมี A B C แล้วก็มี D ด้วย A คือ appearance appearance ก็คือเสื้อผ้าหน้าผมการปรากฏกายของเรา สไตล์ของเราสีเป็นส่วนหนึ่งของตัว A แรกนะคะ ตัว B คือ behavior เนอะเรามีเรื่องของ manner etiquette ต่างๆ การเข้าสังคมเนี่ยเราจะอยู่ในตัว behavior แล้วตัว C ของเราก็คือ communication เรามี non-verbal verbal communication พวกเนี้ยก็คืออยู่ในภาพลักษณ์บางคนสวยอะแต่ว่า communication แบบทำให้ความสวยลดน้อยลงหรือ behavior คนนั่งนั่งอยู่เจอแล้วสวยจังเลยแต่พอพูดมาปุ๊บไม่สวยหรือมีบุคลิกบางอย่างการเข้าสังคมที่ไม่สวย เพราะฉะนั้นเราอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าเรื่องของ image เนี่ยภาพลักษณ์มันไม่ใช่แค่ภายนอกนะ หรือเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมจริงๆเรามีทั้ง A B C ตัว D ก็สำคัญคือ digital identity ทุกทุกคน go social เรื่องของ social หรือ identity ก็เป็นภาพลักษณ์หนึ่งก็ welcome ทุกๆท่านนะคะสู่คลาส personal color เราเรียกว่า wow color ของทุกๆคนวันนี้นะคะ เราจะมาหา wow color ของทุกๆคนใช่ค่ะ สีชมพูคิดว่าหมายถึงอะไรด้วยมาช่วยกันดีกว่า
สดใส
ใช่สดใสดูน่ารักดูมีความเป็น feminine เนอะมีความอบอุ่น ดูอ่า sentimental หน่อยเนอะดูอ่อนโยนนะสีชมพูมันก็ให้ psychology แบบนั้น เพราะฉะนั้นวันไหนที่เรารู้สึกเราอยากจะ present ตัวเองหรือผู้ชายอบอุ่น หรือผู้หญิงที่ดูหวานหวานๆเราใช้สีชมพูในการแต่งตัวในวันนั้น คนก็จะรู้สึกกับเราแบบนั้นเหมือนกันนะคะ สีแดงเมื่อสักครู่เราพูดไปนิดนึงละสีแดงนะขอ attention ดีๆเนอะสีแดงเป็นสีที่
มีพลัง
มีพลังที่ถูกต้อง energy มันสูงมาก ๆ เลยนะคะ สีส้มรู้สึกไงคะสีส้ม
สดใส
สดใสสีพระอาทิตย์เนาะสีถึงความกระตือรือร้นกระปรี้กระเปร่าว่าไหมคะเวลาเราเห็นสีส้มเราจะไม่รู้สึกสงบอะเราจะรู้สึกแบบมันร้อนแรงมันกระตือรือร้นมันมีพลังเหลือเกินนะคะเป็นสีของการสื่อสารเราจะสังเกตว่า corporate หลาย ๆ ที่ถ้าเขามีเรื่องของการสื่อสาร identity ของโลโก้หรือของแบรนด์เขามักจะมีสีส้มเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สีเหลืองล่ะคะสีเหลืองสี friendship นะนะสีเนาะเข้าถึงง่าย สีของความเป็นเพื่อนกัน เป็นสีที่เมื่อไหร่ที่เราอาจจะไปงานไหนคนเดียวค่ะทุกคน แล้วเราอยากให้คนเข้ามาคุยกับเราอะให้เรารู้สึกว่าเราเปิดใจเข้าถึงง่ายนะ ลองใส่สีเหลืองครูท้าเลยคนจะกล้าเข้ามาคุยกับคุณ รู้สึกคุณแบบ friendly ใช่ใช้สีเหลืองช่วยได้นะคะ สีเขียวสีเขียวรู้สึกไงคะเป็นสีที่ดู สบายตานะสีเขียว สบายใจเป็นสี healing เลยนะ เป็นสีของการเจริญเติบโตด้วย เพราะว่ามันแสดงถึงต้นไม้ที่เขาเจริญเติบโต สถาบันการเงินเลยมักจะชอบใช้สีเขียวเหมือนกันนะ ให้รู้สึกเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะคะ สีเขียวยังเป็นสีที่รู้สึกปลอดภัยออร์แกนิกอะอะไรที่แบบ animal testing เนาะผลิตภัณฑ์ที่ทำจากธรรมชาตินะมักจะใช้สีเขียว สีน้ำเงินล่ะคะหนักแน่น ภูมิฐาน มีความน่าเชื่อถือ เป็นสีของ eternal love ด้วยนะ หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงสมัยตอนที่เคทมิดเดิลตันมั่นกับเจ้าชายวิลเลียมเคทก็ใส่เดรสสี navy blue เจ้าชายวิลเลียมก็ใส่สูทสี navy blue แล้วยังแหวนหมั้นเป็น blue sapphire อีกเนาะใช่ก็เป็นสีที่มั่นคงนั่นแหละ มันก็เหมือนรักนิรันดร์นะคะเป็นสีมั่นคงในความรัก สีม่วง สีม่วงรู้สึกไงคะ สีม่วงเนี่ยเป็นสี sophisticate luxury ถ้าชนชั้นสูงคุณจะเห็น mood and tone ของภาพออกสีม่วงๆเท่านั้นเลย สมัยก่อนเนี่ยสีม่วงทำจากเปลือกหอยพิเศษหายากมาก เขาก็เลยเป็นแบบ common idea ต่อมาว่ารวยเท่านั้นนะถึงมีปัญญาใส่สีม่วงเพราะมันแพง สีดำแนวมั่นใจ เรียบโก้คลาสสิก รู้สึกยังไงฉันก็รอดนะเวลาเราใส่สีดำใช่ไหมคะแต่สีดำเป็นสีเป็นสีที่เขาเรียกว่า authority คือค่าสีของในบรรดา สิบสอง สีเนี่ยสีดำเนี่ยเป็นสีที่หนักที่สุดอะเวลาใช้เนี่ยมันก็ต้องระวังนิดนึงบางทีจะดูดุเกินไปหรือเปล่า หรือดูเศร้าก็ได้เหมือนกันนะ หรือในผู้ชายค่ะ คนนึงใส่สูทสี navy blue อีกคนนึงใส่สูทสีดำสีดำจะรู้สึกเป็นบอดี้การ์ดเพราะฉะนั้นเนี่ยสีดำจริงๆไม่ใช่สี versatile นะบางคนบอกโอ้สีดำมัน versatile จริงๆแล้ว ถ้าจะเลือกใช้สีดำสำหรับผู้ชายนะครูจะบอกว่าให้ใช้เป็นสีพวก charcoal gray จะดูเป็นผู้บริหารมากกว่าสีดำเนี่ยมันจะใครๆก็ใช้นะคะ สีขาวรู้สึกไงคะ
สง่า
สง่านะคะสีขาวมีความ dramatic มีความ luxury ด้วย ดูบริสุทธิ์ ดู pure ก็ได้ ไม่มีพิษไม่มีภัย แต่ใส่กินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องระวังนิดนึง <laughs> อ่านี่ก็คือเป็นเรื่องของ psychology of color ซึ่งครูก็คงไม่ได้หยิบมาทั้งหมดนะคะ เอาสีแบบเด่นๆ สีหลักๆ สีแท้ๆ ที่ครูปูอย่างเงี้ยพรุ่งนี้จะไปไหนล่ะ อยากให้คุยเจรจาราบรื่น ดู warm warm คลายๆใจดี เลือกสีที่มัน psychology แบบนั้น แต่ถ้าวันนี้เราไป deal sign contract เจรจาธุรกิจ อย่าใส่สีที่ดูพาสเทลหรือสีแบบชมพูใช่ไหมใส่สีดำใส่สี navy blue ใส่สีให้มันหนักแน่น ต่อรองฉันไม่ได้นะจ๊ะ ฉันมาแบบให้คุณเซ็นเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้พวกนี้นะคะ โอเค มาถึงตอนสำคัญของเราแล้วค่ะทุกคนนั่นก็คือการทำ personal color โดยการใช้ผ้าต่างๆ มาเขาเรียกการ draping ด้วย fabric ซึ่งผ้าต่างๆ เหล่านี้ถูกออกแบบมาให้มี dimension สำหรับการทำ personal color analysis โดยเฉพาะ แปลว่าครูไม่ได้เอาผ้าอะไรมาทำก็ได้นะ ผ้าพวกนี้ต้องผ่านระดับสายตาคนที่เป็น personal color analyst ในระดับที่สามารถออกออกแบบผ้าเพื่อให้ทำวิเคราะห์ได้ เราก็จะต้องมีการเรียน certify ซึ่งก็โชคดีเหลือเกินครูก็ผ่านเกณฑ์นั้นแล้วครูก็สามารถออกแบบผ้าสถาบันครูก็เลยมีผ้าของตัวเองจำหน่ายด้วยสำหรับแบบคนที่สนใจในเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ปกติชอบใส่สีอะไรคะที่เป็น favorite color
ไม่รู้แต่วันก่อนใส่สีชมพูแล้วคนชมเยอะมาก
อ่าชอบสีชมพูไหมล่ะ
เอาจริงๆนะ
ไม่ชอบ
รู้สึกมัน Hello Kitty ไปนิดนึง
อืมไม่ใช่ personality เรา
แต่แต่ไปดูดวงมา เขาบอกสีมงคลเป็นสีชมพู
นี่ไงคะ
กระเป๋าก็เลยสีชมพู ทุกอย่างเป็นสีชมพูค่ะตอนนี้
โอเคค่ะ ไม่ว่าเราจะเรียนสูงมากันขนาดไหน คำตอบของหมอดูคือคำตอบสุดท้าย <laughs> เป็นเรื่องปกติของทุกคน
จะรู้สึกว่าแบบสีชมพูมันดู pinky winky เกินอะรู้สึกมัน
ไม่ใช่บุคลิกเราเราไม่ไม่ได้สาวแบบ pink เราอาจจะต้องเปลี่ยนสมมติสมมตินะ หมอดูบอกว่าดีเป็นสีมู เราก็เปลี่ยนโทนเนี่ยให้มันดู
อ๋อ
hot มากขึ้นอย่างเช่น hot pink สีมาเจนต้าอย่างเงี้ยมีความ pink อยู่แต่ว่าไม่ดูแบบ Hello Kitty ไงอ่าเดี๋ยวครูช่วยเลือกเดี๋ยวครูช่วยเลือกแต่ว่าสีที่ชอบจริงๆล่ะสีที่บอกว่าฉันชอบเลยสามสีพอ
อ๋อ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 โอเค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 
อันนี้มันจะบ่งบอก personality นะคะเวลาเราพูดถึงสีที่ชอบสามสี
มันชอบชมพูไปแล้วอะตอนเนี้ย
โอเค ชมพูเห็นไหมลึกๆ
มันแบบไม่ไม่ชอบจนแบบใช้จนชอบอะ
แต่ครูเชื่อว่าจริงๆ ลึกๆอะชอบ
อ๋อเหรอ
จริงไม่งั้นมันคือแบบภายจิตใต้สำนึกอะมีความชอบมีความชอบอยู่อะไรเงี้ย
โอเคโอเค มันก็เอออ่าอ่าอ่า อ่า โอเค
แต่อาจจะไม่อยากรู้สึกเราเป็น Hello Kitty ไงอ่า
ใช่ใช่ใช่ไม่อยากรู้สึกอ่าโอเค
โอเค มีสีอะไรคะ
ขาว
อ่าโอเคขออีกหนึ่งสี
ทอง
โอ้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณใส่สีทองหรือสีเงินดีกว่ากัน
โอเค
จะต้องร้องไห้หรือเปล่า โอ้ยฉันชอบสีทองซะแล้วอะไรเงี้ยโอเค ทีนี้มาจุดที่สำคัญแล้วเราจะมา draping กันค่ะ โอเค เวลาเราทำ personal color นะคะ เราจะไม่ให้มีสีอื่นมารบกวน เพราะฉะนั้นเราจะต้อง
อ๋อ
cover ด้วยเคปขาวนะคะ เราจะเริ่มต้นจากผ้าที่เขาเรียกว่า reflective เราจะเช็ด reflective ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณจือดูใบหน้าตัวเองเท่านั้นนะสังเกตหน้าตัวเองจริงๆว่าเราดู
โอเค
bright ในสีเงินหรือสีทองมากกว่ากันนะคะ
โอเค
one two three เงินหรือทอง
เงิน
จริงเหรอ ให้ดูทีหนึ่งสอง
เงิน
ทองนะคุณจือ
หรอ
ใช่ คุณจือดูนะ <laughs> สีเงินนะคะ หน้าขาวแบบรองพื้นผิดเบอร์ เพราะว่ามัน reflect หน้าเทาๆ
อ๋อ โอเค
แล้วก็ร่องแก้มก็ลึกขึ้นเห็นไหมคะใต้ตาก็คล้ำขึ้น
อ๋อฉันเห็นละฉันเห็นละ โอเค
คือคนนะมักจะคิดว่าสีที่ใช่ต้องทำให้เราขาวเท่านั้นแต่ถ้าเกิดขาวแบบขาวหน้าเทาเนี่ยไม่ใช่นะ
อ๋อ โอเคเข้าใจละ
มันต้องทำให้เราหน้าดูสดใสอ่ะขาวแบบสดใสสุขภาพดีแล้วไม่ได้ไปทำให้แบบพวกเขาเรียกว่าเกิดแสงและเงากระทบทำให้ร่องแก้มมันลึกขึ้นหรือตามันคล้ำขึ้นเนี่ยก็ไม่เอา
โอเค โอเค
หรือทำให้รูขุมขนดูกว้างขึ้นก็ไม่เอานะหนึ่งสอง นะคะสีทองมันดูมันแบบมันเกิด harmony บนใบหน้าทั้งหมดเลยนะคะ
เข้าใจ
แล้วก็ร่องแก้มก็ดูตื้นขึ้น อื
อ
มพอือันนี้เห็นใช่ไหม
ม จริง
เงาขึ้นเลยเงาคือแบบดูลึกขึ้นนะคะ
จริงจริง
แล้วอยู่ดีเหมือนมีไรหนวดเฉยเลยอ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อื ม
แสดงความยินดีด้วยนะคะ สีโปรด
ได
ได้้ โอเคสี
เพราะว่า accessory ได้
ได้สีทองได้
โอเค
โอเค ทีนี้พอเรารู้แล้วอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเช็คสิ่งที่สำคัญก็คือเช็ค temperature ละว่าเราเป็นคน cool tone หรือ warm tone แล้วนะคะ สีขาวมีหลายเฉดนะคะ
ขาวไม่หลายเฉด
ใช่ เรามีขาวขาวและขาววานิลา สีไหนดีกว่ากัน
พี่เต้แล้ว วานิลา
ใช่ สีวานิลาสวยสีขาวเนี่ยดูหน้าหน้าป่วย
อ๋อ
ดูตาโรยๆเห็นไหมคะดูตาโรยๆนะพออันนี้แล้วดูแบบ
อ่าฮะ
glow ขึ้นมาเลยนะคะ
ดูด
โอเค
ี
สีเหลืองสีเหลืองเรามาดูสีเหลืองนะคะ
ว้าว
โอเค เหลืองหนึ่ง เหลืองสอง
อันสองใช่
เหลืองนี้ใช่ เหลืองนี้ดูหน้าสุขภาพดีเริ่มได้แล้วเริ่มเข้าใจแล้ว
อ่าโอเค เริ่มเข้าใจละเริ่มเข้าใจละโอเค
โอเค ต่อมาดูแดงนะคะ แดงนะคะ
ว้ายแต่ละ
แดงหนึ่ง แดงสอง
หนึ่งหนึ่ง
แดงสอง
อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> อย่าให้จะเลือกจุด
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเกิดคุณจือถูกหมด
เพราะว่าจะเลือกผิดมาตลอดเลยเหรอ
ถ้าคุณจือเลือกถูก คุณจือจะไม่เจอครูไงคะอ่าเพราะนั้นดีแล้วที่เลือกผิดมาตลอดถึงมาเจอครูเนี่ยค่ะ
โอเคโอเค โอเค โอเคจะเลือกผิดมาตลอด
เห็นไหมคะ หน้าดูสดใสขึ้นมาเลย นี่คือสีลิปสติกของ you
เข้าใจละ
สีลิปสติกของ you คือต้องมีความ
เข้าใจละ
bright แล้วสีก็ต้องมีความแบบ
เข้าใจละเข้าใจละ
สดๆเลยอะค่ะ อ่าเรามาดูชมพูนี่ไง เรามาดูชมพู ไหนเดียวกัน ชัดมาก ชมพูหนึ่งได้แอบได้ยินข้างหลังเห็นใช่ค่ะชมพูหนึ่งสี
หนึ่งใช่ไหมหนึ่งนะคิดคิดเหมือนกัน
hot pink นี่คือสีชมพูของคุณเลยค่ะ สีอันนี้ก็แบบสีแบบ
ป่วยป่วย
bubble gum อะสีป่วยนะคะสีชมพูนี้ไม่เหมาะนะคะ
อืมอืมอ๋อ
อันนี้เนื่องจากเราเป็นคนที่มีผิวหน้า bright ไงเราจัดเราชัดไปหมด เพราะฉะนั้นเราจะไม่เหมาะกับใส่อะไรที่มันดูตุ่นๆนะโอเค เรามาดูสี earth tone กันบ้าง
อุ้ยสวยจัง
ระหว่างสีนี้น้ำตาลหนึ่ง น้ำตาลสอง
สองเหรอ
ใช่สอง
จะเลือกผิดมาตลอดชีวิตเนี่ยจือว่าจะเลือกสีที่สวยแต่มันไม่ได้สวยสำหรับจือเออเออโอเคโอเค
นี่ไง ที่สุด อ่าถูกต้อง คราวนี้นอกจากเราสวยอยู่แล้วเราจะสวยขึ้น ที่พอเรารู้แล้วเราเป็นคน warm tone เรามาดู intensity กัน intensity คือความ bright และความ soft อันนี้คือสีเขียว bright medium และ soft อันไหนดีที่สุด
หนูต้องเลือกอะไรที่หนูไม่ชอบใช่ปะอันที่สอง
มา จริง medium ดีที่สุดเลยจริงเก่งที่สุดเห็นไหมถูกแล้ว
เห็นไหม อ่ะ จะต้องเลือกอะไรที่จือคิดว่ามันไม่ถูก
เรามาดูอีก สี bright medium
อุ๊ย
และ soft เห็นชัดมากเลย soft medium
มีเดียม
ใช่ medium อันนี้นะคะจะบอกว่าสีที่ bright เกินไปเนี่ยเขาเรียกว่าสีมัน overpower attribute หน้าของคุณจืออะหน้าหายสีมันจัดเกินแล้วมันจะทำให้เห็นจุดๆ
อืม
พวก pigment เม็ดสีเยอะ
เยอะ
และรูขุมขนจะดูแบบกว้างขึ้นชัดขึ้น
ชัด อืม
พอเราใส่เห็นไหมคะหน้าเนียนขึ้น แต่พอ soft เนี่ย energy ไม่มีเลย ไม่เหมาะกับ character เขาด้วย แต่อันเนี้ยเขาเรียกว่าเกิดความละมุนทุกอย่างเลยกับหน้าของเราเพราะฉะนั้น
ว้าว
ก็จะบอกว่านี่คือค่าของ medium intensity ที่เหมาะกับคุณจือนี่
ว้าว
อันนี้ ดีนะคะ โอเค เรารู้แล้วว่าเป็น medium intensity นะคะ เรารู้แล้วคุณจือเป็น warm ที่เรามาดู contrast นี่คือการใส่ขาวดำนี่คือ high contrast ที่สุด คุณเห็นไหมว่าขาวดำ high contrast ดูโฟกัสที่หน้าตัวเองคุณอยากให้คุณโฟกัสที่ร่องแก้มหรือใต้ตาก็ได้จุดใดจุดหนึ่งเพื่อจะได้ไม่แบบสับสนนะ
นะคะ ลองแก้มตาตา ค่ะ
เราลด contrast เป็นสีเทาเทาเข้ม
อืม
ดีกว่าสีดำคุณดูสิ
อืม
สีดำก็สวยล่ะ ไม่ใช่ไม่สวยนะคะ แต่พอเราแค่ขยับมาให้มันลดความ contrast หนึ่งหน้ามันก็จะละมุนมากขึ้น และเรามาดูนะว่าหน้าเราจะรู้สึกเหมือนป่วยไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้าเราลด contrast ตัวเอง เห็นไหมคะ เราใส่สีเทากับขาวไม่ได้เลย เพราะเราเป็นคนที่มี contrast ที่ medium to high อันนี้ก็จะดูหน้าดูเหนื่อยๆละ อย่างนี้ยิ่งไม่ได้เลยนะคะ อย่างนี้ยิ่งไม่เหมาะเลย ถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นคนใส่ medium contrast ดีกว่า แต่คุณจือดันชอบเป็น high contrast ให้พันผ้าพันคอลด contrast ได้ เลือกผ้าพันคอที่มันเบรกสีขาวดำ อย่างเช่นสมมติถ้าเราใส่ขาวดำมัน high contrast เราอาจจะต้องพันผ้าพันคอสีเทาอยู่ระหว่างกลางนี้
อื
เขาเรียกเป็นการ
ม
bridging
อ
ทำให้มันลด contrast ลงได้นะคะโอเค
ื ม ว้าว
คิดว่าตัวเองเป็นสาวอะไรคะจากที่ทำมาแล้ว
เลือกไม่ถูกอ่ะอืมเลือกไม่ถูก
เลือกไม่ถูกนะคะโอเคเรามีสี่ฤดู Spring Summer Autumn Winter คราวนี้เรามาลุ้นกันแล้วค่ะทุกคนว่าคุณจือเป็นสาว Spring Summer Autumn หรือ Winter โอเคเขียวหนึ่ง เขียวสองขาวขึ้นไหม
อืม
หน้าดูใสขึ้นนะคะ
อืม
ดีกว่าอันแรกนะ อันนี้เป็นไงคะ
ป่วย
ป่วยถูกต้องมองเลย และอันนี้เป็นไงคะ ป่วยเหมือนกันเหนื่อย
อ
ร่องแก้มก็ลึกขึ้นนะคะ
ื ม
เป็นสาวสปริงค่ะคุณจือเป็นสาวสปริงนะคะ
อืมใช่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 
แล้วก็เหมาะกับ personality ด้วย ทีนี้สปริงเนี่ยมันมีสามสปริงอย่างที่ครูบอกนะคะ เรามี
มีสามสปริงอีก
light spring warm spring แล้วก็ bright spring เดี๋ยวมาดูว่าคุณจือเหมาะกับสปริงอะไร หนึ่ง สองครูว่านี้ bright เกินไป ใส่เหลืองนี้สวยกว่า
อืม
เหลืองไข่ไก่สวยกว่าเหลืองนี้เนาะ
อืม
เหลืองนี้ดูเหนื่อยเฉยเลยนะคะ too bright นะ
อืม อืมอืม
เรามาดูเขียวบ้าง เขียวหนึ่ง เขียวสอง เขียวสองหน้าคล้ำไปนิดนึงหน้าคล้ำไปนิดนึงนะคะ
อืม
น้ำเงินหรือชมพู น้ำเงิน ชมพูดีกว่าชมพูดีกว่าโอเค
อืมชมพูดีกว่า ชมพูดีกว่า
เราได้สีแล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว เดี๋ยวให้ดูนะคะ โอเค คุณจือดูใบหน้าตัวเองนะคะ ระหว่าง palette นี้
อือฮึ
ระหว่าง palette นี้นะคะ และ palette นี้ คุณจือเห็นชัดเลย
หนึ่งเหรอ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่เลย
อืม
อันนี้นะคะทำให้หน้าดูแบบ
อืม
คล้ำแล้วก็ดูมีอายุเนาะ
อืม อืม
ทั้งๆที่ถ้าเกิดได้ดูเผินๆเหมือนกับ palette เดียวกันไหม
เหมือนกันกันเออเหมือนกัน
แต่จริงๆแล้วคนละ season กันเลยฝั่งนี้นะคะคือ
ค่ะ
Warm Spring สี
อ่า
palette ของคุณจือ อันนี้คือสี Warm Autumn เออเราจะเห็นว่าสีนี้มีความ
อ๋อ
deep มากกว่า
ว้าว
สีนี้มีความ bright กว่า
ว้า วเออเออเออดูสดใส
เห็นไหมคะ อุ้ยขอโทษค่ะ
ดูสดใส I like it
เห็นไหมคะแดงก็เกือบจะเหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่เหมือนกันนะคะ
อืม อืม
โอเค นี่คือสาว
I like
เอ๊สวยนะคะเห็นไหมคะมีสีพวกนี้คือสี
I like it I like it.
makeup ตรงนี้คือสี makeup ของคุณจือสีปาก สีแก้มนะคะ แล้วก็ทั้ง palette เนี่ยคุณจือใช้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากใช้เลยนะคะเย้
Nice. เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะว่าสีที่เข้ากับจือเป็นสีที่จือไม่เคยเลือกเลย เป็นสีที่เราไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็มันไม่ใช่ taste เราอะ แต่เป็นสีที่แบบทำให้หน้าเรา bright ขึ้น แบบร่องแก้มไม่เห็น แบบหน้าแบบรูขุมขนเบลอ ตอนแรกไม่เปิดใจนะ แต่แบบเอาจริงๆ พอแบบเห็นชัดๆ ก็อ่ะยอมก็ได้
เออเพราะมีอีกหลายๆสี
เออ เออมีอีกหลายสีที่เราไม่ไม่เคยมีเลยแล้วกัน เราก็ต้องไปช้อปปิ้งกันใหม่นะคะ ของพี่เต้ก็จะเป็นอีก type หนึ่งของพี่มินก็เป็นอีก type หนึ่ง
อันนี้คือเหมือนสีที่ได้ตาม personality ครับเป็น deep autumn แต่ทีนี้มันจะค่อนข้างแบบดูดุดูคุมโทน คุณครูเลยแนะนำว่าให้ขอปรับเป็น warm autumn ให้มันดูเหมือนแบบ friendly ขึ้นมาหน่อย ดูแบบเหมาะกับหน้าที่การงานขึ้นมาหน่อย friendly กับลูกค้าหน่อย
สีที่คุณได้คุณเลือกใช้ตามสิ่งที่คุณอยากสื่อสารได้อย่างไร คุณสรุปมาให้อย่างนี้หนึ่งอย่างอย่างแรกเราเรียกว่าสี serious color serious color ของคุณคือแถวแรก เมื่อไหร่ที่คุณต้องการให้ทุกคนมองคุณว่าคุณ serious วันนี้คุณ formal มากๆ ยิ่ง dark ยิ่ง formal อันที่สองเราเรียกว่า credible color ยังคงความน่าเชื่อถืออยู่ แต่ว่าไม่ formal มากตุ่นลง ตุ่นลงใช่ อันที่สอง ส่วนอันที่สามนะคะ คุณเรียกว่า calming color สีที่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณจะคุยกับคนและให้เขารู้สึกเขาผ่อนคลายมากขึ้น หรือลดความเป็นทางการเนอะสุดท้ายนะคะ energizing color ของคุณคือ สาม อันนี้ เมื่อไหร่ที่คุณต้องการแบบทั้ง energy กับตัวเอง หรือคนที่พบเห็นขอยอดขอเป้า คุยกับทีมงานอะไรเงี้ย ต้องใช้ energy
Energy Energy
นี่เวลาเราไปใส่สีอย่างเงี้ยคุยแล้วเสียงเรามันเบาถ้าเราใส่สีแบบเนี้ยเสียงเราจะดังเสียงเราจะหนักแน่นนะ
อ๋อ อ่า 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 อ่าอ่า
มันก็คือแบบมันเอื้อกันนะมันเอื้อกันนะคะ
อ่า โอเค
ก็เรื่องทั้งหมดในวันนี้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่คุณมาทั้ง สาม คนเนี่ย คุณไม่ได้ได้แค่สีสวยหล่อใช่ไหมคุณได้
สุดยอด
psychology คุณได้ personality คุณได้สิ่งที่ต้องการสื่อสารไปด้วย
ชอบมาก
นะคะ ดีไหม
ดี
งั้นก็ให้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลย
เป็นประโยชน์มากค่ะ
เป็นประโยชน์นะคะ โอ้
ขอบคุณค่ะ
โอเค โอเคค่ะ
อุ้ยชอบอ่ะ
มีคำถามไหมคะ
ไม่มี happy มากจะรู้สึกว่ามันครบองค์อ่ะ เหมือนถึงว่ามันมันมีหลาย occasion เนี่ยแบบจะกำลังคิดว่าเอ้ย
ใช่
weekend เราใส่แบบนี้แล้วก็แบบวันที่
ใช่
pitching งานแบบนั้นอันนี้
งาใส่เออ
อันนี้แบบอยู่กับทีมใส่อย่างนี้อย่างเงี้ยเออลด
แล้ววันที่อยู่กับแฟนล่ะคะ
อันนี้
อู้ดูเป็นสาวหวานใช่ไหมคะ
อันนั้นปกป้อง
โอ้ยน่าบอกว่า ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ หวังว่าจะ enjoy แล้วก็ใช้เวลาไม่ได้นานเกินไป
ใช่ใช่สนุกมากสนุก
นะคะ โอเคค่ะ
อยากให้ครูคุยกับกล้องหน่อย
อ๋อ โอเค
โอเค เมื่อกี้มองมองเราเยอะแล้ว
อุ้ยแต่ละ ครูขอเปลี่ยนสไลด์เลย
ใน เออเออ
โอเค
โอเค
วันนี้เจอทั้ง สาม ท่านนะคะ คุณจืนแล้วก็ทีมนะคะ รู้สึก happy แล้วก็สนุกสนานมากเลย รู้สึกว่าพลังที่ครูส่งไปอ่ะ ทุกคนแบบตั้งใจรับมาก แล้วก็รู้สึก enjoy กับเนื้อหานะคะ ยิ่งคุณแบบให้ครูรู้ว่าคุณ enjoy ขนาดไหนอ่ะครูอยากแบบให้ไปได้เยอะๆเลย ต้องขอบคุณมากๆเลยที่มาสนุกด้วยกันในวันนี้นะคะ แล้วครูก็หวังว่าทั้งหมดที่ได้เรียนรู้ไปในวันนี้จะส่งเสริมทั้งให้คุณสวยขึ้นหล่อขึ้น แล้วก็ทำให้หน้าที่การงานของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้าขึ้นครูว่าอันนี้เป็นองค์รวมที่สำคัญไม่ได้สวยหล่ออย่างเดียวนะคะ จะต้องมีเงินด้วย
ตบมือ
โอเค โอเคค่ะ
ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อเดี๋ยวเราขึ้นข้างล่างไว
เหรอคะโอ้ขอบคุณค่ะโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
จือเชื่อว่าทุกคนจะได้เจอสี undertone ของตัวเอง แล้วก็เจอสีที่ใช่อย่างที่จือเจอนะคะ โอเค วันนี้จะไปก่อนแล้วนะคะ ครั้งหน้าจือจะพาไปทำอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ไปช้อปปิ้งสิคะ
โอเค ไปช้อปปิ้งต่อ ไปช้อปปิ้งต่อ โอเค ครั้งหน้าเจอกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บายนะครับทุกคน
บ๊ายบายค่ะ